ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย อาตมา บรรยายปาฐกถาธรรม ตลอดเวลาที่แล้วมานี่ ด้วยความรู้สึกว่า ธรรมะไม่กลับมาโลกาจะวินาศ ในวันนี้จะกล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะในฐานะดวงวิญญาณ แห่งประชาธิปไตย ถ้าไม่มีธรรมะ เป็นวิญญาณแห่งประชาธิปไตยแล้ว ประชาธิปไตยนั้น จะเป็นอันตรายแก่มนุษย์เสียมากกว่าที่จะเป็น ประโยชน์ ประชาธิปไตยคำนี้ มีคำแปลที่กำกวม คือถ้ามีธรรมะเข้ามาผสม ประชาธิปไตยคำนี้ ก็ต้องแปลว่า ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แต่เรามาแปลกันเสียว่า ประชาชนเป็นใหญ่ ซึ่งมันต่างกันมาก ประชาชนเป็นใหญ่นั่น มันเป็นไปไม่ได้มันปฏิบัติไม่ได้มันผิดธรรมชาติและมันจะขาดธรรมะเสียด้วย เพราะว่าเราไม่อาจจะเอาคนทุกคน มาเป็นใหญ่ได้ ดูแต่การเลือกผู้แทน เรามีการ จำกัดสิทธิบุคคล พวกหนึ่ง ไม่มีสิทธิที่จะเลือกผู้แทน คือเด็กบ้าง ผู้ที่ไม่ประกอบไปด้วยคุณสมบัติที่ต้องการบ้างเพศบรรพชิตบ้าง รวมกันแล้วตั้ง 40% ไม่ได้เข้ามา เลือกผู้แทน และจะเรียกว่าประชาชนเป็นใหญ่ ได้อย่างไร ผู้แทนที่ได้รับเข้ามานั่น ยังมีผู้แทนประเภท เจ้าบุญทุ่ม ก็มี ผู้แทนที่ได้มาด้วยการพนันขันต่อ ซึ่งเป็นวิธีการอันใหม่หยกๆนี่ก็มี ผู้แทนที่ซื้อตัวเอามา ก็ยังมี เอามารวมกัน แล้วจะเรียกว่า ประชาชนเป็นใหญ่ นี่มันรู้สึกตะขิดตะขวง กันหรือหาไม่ ก็ลองคิดดู เราจะต้อง แปลคำ ว่าประชาธิปไตยกันเสียให้ถูกต้อง คือแปลว่า ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ นี่เราจะปฏิบัติได้ เพราะว่ามันถูกตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติของธรรมะ ของพระเจ้า เราไม่ต้องเอาบุคคลทุกคนมาเป็นใหญ่ซึ่งเราทำไม่ได้ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น แต่เราเอา บุคคลหรือคณะบุคคลหรือใครก็ได้ ขอแต่ให้มีธรรมะนั่นแหละมาเป็นผู้จัด ระบบประชาธิปไตย ให้มีประโยชน์แก่คนทุกคน นี่ เราเคยพูดกันถึงพระราชา ที่ประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม ว่า เป็นผู้จัดการปกครองในลักษณะที่ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แต่คำว่าพระราชาที่ประกอบไปทศพิธราชธรรมนั้น มันไม่มีในตำราของพวกฝรั่งที่เขียนให้เราเรียน นักเรียนของเรานักศึกษาของเรานักปราชญ์ราชบัณฑิตของเราเรียนตามตำราฝรั่ง เรื่องประชาธิปไตยดังนั้นจึงไม่เคยพบคำว่าพระราชา ที่ประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม ทั้งๆที่เราเคยได้รับประโยชน์อันนี้จากพระราชา ประเภทนี้โดยตรง ทุกคน ยอมรับกันว่า พ่อขุนรามคำแหง เป็นพระราชา ในระบอบราชาธิปไตย และก็ท่านจัดการปกครองไปในลักษณะที่ ประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์ ไม่มีใครคัดค้านไม่มีใครรังเกียจกินแหนง พ่อขุนรามคำแหง เพราะว่า มองกันไปแต่ในทางที่เป็นพระราชา ที่ประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม อาตมาอยากให้ทุกคนระลึกถึงบุคคลในประวัติศาสตร์ ที่ยอมรับกันอีกคนหนึ่ง นั่นคือพระเจ้าอโศกมหาราช ได้ปกครองประเทศอินเดียในยุคหนึ่ง เป็นประโยชน์ทั้งในด้านการปกครอง และในด้านศาสนา ในด้านศาสนานั้นเป็นที่ยอมรับกันว่า พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่ง คณะประกาศศาสนาไปในทิศทางต่างๆรวมทั้ง เขตสุวรรณภูมิคือประเทศไทยเรานี่ด้วย แต่ส่วนระบบการปกครองนั่น ท่านปกครองในระบบ ราชาที่ประกอบไปด้วยทศพิธราชธรรม ประกาศใน จารึก ภูเขา ของท่านแห่งหนึ่งว่า ประชาชนทุกคน เป็นลูกของข้า หมายความว่าท่าน ประพฤติประโยชน์ แก่ประชาชนทุกคนเหมือนกับว่าเป็นลูกของท่านเอง มีสิ่งที่ควรเอามาพินิจพิจารณากันก็คือ ใน การปกครองของพระเจ้าอโศกนั้น มี ตำรวจศีลธรรม เรียกกันว่าธรรมอมัจโจ ดูตามหน้าที่ที่ประพฤติกระทำแล้วก็คือตำรวจศีลธรรม มีหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบทั่วทุกหัวระแหงว่า ประชาชน ได้ประพฤติตามพระบรมราชโองการนั่นแล้วหรือยัง ในการปลูกต้นไม้ ทรงรับสั่งให้ปลูกต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นพิกุล ไว้ชัดเจน ประชาชนได้ปลูกกันแล้วหรือยัง ตำรวจศีลธรรมก็จะต้องเที่ยวตรวจ ข้อนี้ทำให้ระลึกนึกถึง พระยารัศดานุประดิษฐ์ ที่เป็นเทศา ตรวจราชการด้วยตนเองคือตรวจว่า ตามที่ตกลงกันว่าบ้านนี้ ต้องเลี้ยงไก่10แม่ ต้องปลูกกล้วย10กอ ต้องมีพริก10ต้น ต้องมีมะเขือ5ต้นต้องมีตะไคร้10กอแล้วแต่ว่าจะตกลงกันอย่างไร แล้วท่านก็มาตรวจด้วยตนเอง ถ้ายังไม่ได้ทำ ก็ได้รับรางวัล กล้อง ยาแดงเคาะศีรษะ นี่จะเท็จจริงอย่างไร อาตมาก็กล่าวไปตามที่ได้ยินได้ฟัง ตำรวจศีลธรรมจะต้องตรวจสิ่งเหล่านี้ ตรวจกระทั่ง ในทุกๆเรื่องในห้องน้ำห้องครัว ว่าได้ประพฤติศีลธรรมถูกต้องหรือไม่ พระเจ้าโศกมหาราช ทรงต่อรองกับประชาชนว่าจงลด การกินเนื้อสัตว์ ว่าแม้แต่ในโรงครัว ของราชสำนักเดี๋ยวนี้ก็ฆ่าเนื้อทรายเพียงวันละตัวเดียวเท่านั้นอย่างนี้เป็นต้น ใครขี้เกียจนอนสาย ใครไม่ไหว้พระสวดมนต์ เหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องตรวจ ความเป็นอันธพาล มั่วสุมอยู่ณที่ไหน คล้ายๆกับว่าจะต้อง จดรายชื่ออันธพาลไว้หมดสิ้น นี่เรียกว่ามันเป็นหน้าที่ทางศีลธรรม ตำรวจกฎหมายก็มีหน้าที่ทำตามกฎหมาย ไม่สามารถจะมีบังคับไม่สามารถจะบังคับ ให้เลยลึกลงไปถึง หน้าที่ทางศีลธรรมซึ่งมันไม่ผิดกฎหมาย เช่นเรื่องอนามัยเหล่านี้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ว่ามันก็ผิดศีลธรรม เป็นหน้าที่ที่ตำรวจศีลธรรมจะต้องจัดการ เดี๋ยวนี้เราจะสามารถมีตำรวจศีลธรรม กันได้ไหมก็ลองคิดดู ตำรวจกฎหมายก็ดูยังวุ่นวายอยู่เต็มที่ การที่พระเจ้าอโศกมหาราชมีการปกครองประชาชนอย่างนี้เป็นเผด็จการหรือไม่ แน่นอนใครๆก็ต้องเห็นว่าเป็นเผด็จการ แต่เป็นเผด็จการโดยธรรม บนประชาชนที่ทุกคนเป็นลูกของข้าพเจ้า การเผด็จการของพระเจ้าอโศกนั้น ในบางกรณีทำให้ต้องจับภิกษุจำนวนร้อยจำนวนพันสึกออกไป เพราะว่า รู้ธรรมะผิดสอนธรรมะผิดเป็น พวกนอกศาสนาปลอมบวชเข้ามาอย่างนี้ก็มี แสดงความเป็นเผด็จการอย่างเต็มที่ นี่แหละ ประชาธิปไตยที่เอาประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แม้เผด็จการก็ยังใช้ได้ เพราะว่ามีธรรมะเป็นผู้เผด็จการ อาตมาได้กล่าวโดยหัวข้อข้างต้นว่าธรรมะในฐานะดวงวิญญาณแห่งประชาธิปไตย เราก็ควรจะดูกันถึงธรรมะในฐานะที่เป็นดวงวิญญาณกันนี้บ้าง <coughs> ธรรมะเป็นดวงวิญญาณของประชาธิปไตยก็คือประชาธิปไตยมีธรรมะ เป็น ดวงวิญญาณ ในกรณีที่จะต้องเผด็จการมันก็คือธรรมะนั่นเองเป็นผู้เผด็จการไม่ใช่กิเลสของคนเป็นผู้เผด็จการ ในธรรมะเผด็จการไม่มีในตำราฝรั่งอีกนั่นแหละ มันมีแต่คนอันธพาลเป็นผู้เผด็จการเขารู้จักกันแต่อย่างนั้น ก็เลยจงเกลียดจงชังคำว่าเผด็จการอย่างข้าวกระดูกดำ อย่างนี้เป็นความไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ธรรมะเหมาะสมที่สุดที่จะเผด็จการ ถ้าไม่เผด็จการผลอะไรก็ไม่เกิดขึ้น จงดูกฎของธรรมชาติ มันเผด็จการอย่างไร แก่ใครในที่ไหนมันต้องเฉียบขาดอย่างนั้น เมื่อพูดว่าธรรมะเป็นดวงวิญญาณ ก็หมายความว่าความถูกต้อง ตามธรรมะนั่นแหละเป็นวิญญาณ ถูกต้องอย่างไร ถูกต้องในลักษณะที่ บริสุทธิ์ยุติธรรมตามแบบของพระเจ้าเพราะว่าธรรมะนั่นคือพระเจ้า ถูกต้องตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นเหมือนเนื้อตัวขององค์พระเจ้า ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติซึ่งเป็นเหมือนกับจิตใจของพระเจ้า ถูกต้องตามหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติ นี่คือพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ถูกต้องตามผลที่จะต้องเกิดขึ้นตามกฎของธรรมชาติ นี่คือผลประทานมาจากพระเป็นเจ้า นี่คือความถูกต้อง ซึ่งเรียกว่าธรรมะซึ่งเป็นดวงวิญญาณของประชาธิปไตย เมื่อเราทำความถูกต้องในสี่ความหมายอย่างนี้แล้วก็มีพระเจ้าหรือพระธรรมเจ้านั่นแหละเป็นดวงวิญญาณ ในระบอบประชาธิปไตย อาตมาอยากจะ ใช้คำว่า พระเจ้าธรรมะ หรือพระธรรมเจ้า จะเรียกอย่างไรก็ได้ พระเจ้าธรรมะธรรมะพระเจ้า คือธรรมะเป็นพระเจ้าพระเจ้าคือธรรมะ อย่างที่เคยพูดซ้ำๆซากๆว่าตัวธรรมชาติตัวกฎของธรรมชาติตัวหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติตัวผลอันเกิดจากหน้าที่ นี่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎของธรรมชาตินี่มันสูงสุดเท่าไรมันเฉียบขาดเท่าไรใครไปต่อต้านได้ พระเจ้า ในฐานะที่เป็นกฎของธรรมชาตินี่แหละ ได้สร้างชีวิตทั้งหมดขึ้นมาชีวิตสัตว์เดรัจฉานชีวิตคน สร้างคนทุกคนขึ้นมา ทุกคนเป็นของพระเจ้า โดยธรรมชาติอย่างถูกต้องอย่างยุติธรรม ทำไมไปดึงเอาอำนาจ จากพระเจ้าไปให้คน ซึ่งมีกิเลส เราจะดึงอำนาจจากพระเจ้า คือพระธรรม มาให้คน ให้กิเลสของคน เป็นสิ่งที่มีอำนาจ มันเป็นเรื่องบ้าหรือเรื่องดีขออภัยใช้คำหยาบคายไปหน่อย ไปคิดดูเองเถิด เราจะมีพระเจ้าเป็นอำนาจดี หรือจะมีกิเลสของคนเป็นอำนาจดี เราควรจะเลือกเอาคนที่มีธรรม มาจัดการปกครอง ให้เกิดประโยชน์ ของประชาชนเป็นใหญ่ อย่ามัว ฝันเพ้อว่า ทุกคนเป็นใหญ่ ประชาชนเป็นใหญ่ นั่นมันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติผิดกฎของธรรมชาติ ดึงอำนาจจากพระเจ้ามาให้คนมันเป็นไปไม่ได้ คำว่าประชาธิปไตยจงแปลกันเสียใหม่ว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ แล้วเราก็จัด ทำให้เป็นไปได้โดยบุคคลที่มีพระเจ้าหรือมีพระธรรม เป็นเครื่องมือเผด็จการนั่นเอง หาคนดีคนเดียวมาจัด ระบบการปกครอง มันง่ายกว่าที่จะหาคนดีเป็นฝูงฝูง มาจัดระบบการปกครองเราจะหามาจากไหน คนเดียวก็ยังหายาก นั่นจึงถือว่า มีบุคคล ที่ประกอบไปด้วยธรรมะเป็นผู้จัดการปกครอง นั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่จะเป็นไปได้ตามธรรมชาติตามกฎของธรรมชาติตามหน้าที่ ที่ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ และตามผลที่จะเกิดขึ้นมาจาก การทำถูกต้องตามหน้าที่ เรามองดูไปถึงประชาธิปไตยโลกไม่ประสบผล องค์การโลกไม่ประสบผลเพราะไม่เอาพระเจ้าเป็นใหญ่ แต่เอาเสียงสมาชิก ที่แบ่งพรรคแบ่งพวกกันตามประโยชน์ของตนเป็นใหญ่ดึงกันไปตามพวกเป็นประชาธิปไตยที่ขาดธรรมะ มันจึงไม่สำเร็จประโยชน์ เรามาดูประชาธิปไตย ของพระเจ้ากันบ้าง เราจะดึงอำนาจจากคนที่มีกิเลสนี้ไปคืนให้พระเจ้า ให้พระเจ้าจัด ระบอบประชาธิปไตย มันจะยากนักหรือ ที่จะดึงอำนาจนี้กลับไปสู่ ความยุติธรรม บางคนจะพูดว่าหนูตัวไหนนะที่จะเอาลูกพรวนไปผูกคอแมว อย่ามัวคิดกันแต่อย่างนั้นเพราะว่ามันอาจจะมีเด็กน้อยๆสักคนหนึ่งช่วยเอาลูกพรวนมาผูกคอแมวเพื่อประโยชน์แก่หนู แมวก็ไม่มีโอกาสที่จะกินหนูอีก ผู้ใด คือผู้ที่ทำให้คนรู้จักพระเจ้ารู้จักพระธรรมนั่นแหละคือเด็กน้อยๆที่จะเอาลูกพรวนไปผูกคอแมวให้ แทนที่หนูจะไปผูกเอง ทุกคนจะรักพระเจ้าทั้งนั้นถ้ารู้จักพระเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักพระเจ้าจึงไม่รัก ประชาธิปไตยของพระเจ้านั่นต้องไม่มีฝ่ายค้าน ถ้ามีฝ่ายค้านไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะต้องทำให้สร้างเครื่องมือสำหรับทำลายฝ่ายตรงกันข้าม จงพิจารณาดูเครื่องมือของฝ่ายค้านเช่นหนังสือพิมพ์สักฉบับหนึ่ง จะมีแต่คำด่าคำล้อคำตีเตียนสบประมาทรัฐบาล จะมีแต่บทความที่ยุแย่ให้คนเกลียดชังรัฐบาลไปทุกบรรทัด อย่างนี้ประชาธิปไตยฝ่ายค้าน มันไม่มีความเป็นประชาธิปไตยมีแต่การแบ่งแยกแตกสามัคคี ประชาธิปไตยของพระเจ้าสามารถต่อต้านมารร้ายของประชาธิปไตย ถ้ามีพระเจ้าธรรมะมาจัดแล้วระบบไหนก็ได้ เผด็จการก็ได้ราชาธิปไตยก็ได้สังคมนิยมก็ได้โดยทหารก็ได้โดยพลเรือนก็ได้ปนกันก็ได้ถ้ามันมีธรรมะ และไม่ต้องเลิกระบบใต้เท้าระบบราชาศัพท์ระบบสมณศักดิ์หรือระบบอะไรในที่คิดว่าจะชวนกันเลิก นั่นก็ไม่มองให้ เห็นตามที่เป็นจริงว่าการมีระบบสูงต่ำนี้ทำให้เกิดการเคารพเชื่อฟัง การอยู่อย่างเสมอกันนั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายมาก อย่างธรรมภาษิตที่ว่าทุกโขสมานสังวาโส การอยู่อย่างเสมอกันนั้นเป็นทุกข์ ต้องอยู่กันอย่างมีสูงมีต่ำจะบังคับบัญชากันได้โดยสะดวก เนี่ยอาตมาเห็นว่าไม่ต้องเลือกระบบใต้เท้าระบบราชาศัพท์ระบบสมณศักดิ์หรือว่า ยศศักดิ์อะไรก็ตาม ขอให้มันเป็นสิ่งที่ทำไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมก็แล้วกัน มันจะเกิดระบบที่ทำให้เชื่อฟัง สมัครสมานสามัคคีกันได้โดยง่าย ที่ระบบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั้นควรจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ท่านมีอำนาจ ที่จะจัดสิ่งใดๆให้เป็นไปโดยธรรมตามธรรม หรือไม่ ท่านอาจจะจัดให้มีธรรมะเป็นวิญญาณของประชาธิปไตยหรือไม่ ถ้าเรามี พระราชา ที่สามารถมีธรรมะเป็นดวงวิญญาณในการจัดระบบประชาธิปไตยแล้วจะสะดวกเพียงไรมันไม่โอเอยืดยาด ที่ชัยยา มีวัดวัดหนึ่งเป็นตัวอย่าง แห่ง ความดีของระบบราชาธิปไตยที่ประกอบไปโดยธรรม คือมีวัดสมบูรณ์แบบวัดหนึ่งสมบูรณ์แบบใหญ่โตเต็มที่เหมือนวัดที่กรุงเทพ แต่สร้างเสร็จใน3 เดือน นี่ สมเด็จเจ้าพระยาองค์หนึ่งในรัชกาลที่3ให้สร้างเสร็จใน3 เดือนหรือไม่เกิน4 เดือน เป็นวัดสมบูรณ์แบบที่สุด กระทั่งว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ต้นไม้ดอกไม้เป็นระบบการศึกษาที่ดีที่สุด อย่างนี้ประชาธิปไตยโอ้เออืดอาดนั้นสร้าง10 ปีก็ไม่เสร็จ หรือ40 ปีก็ไม่เสร็จอย่าว่าแต่3 เดือน4 เดือนใครอยากไปดูก็ไปดูได้มันมีอนุสาวรีย์ของราชาธิปไตยที่ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้ธรรมะกลับมาโดยเร็วเถิดคือพระเจ้ากลับมา มีพระเจ้ามีธรรมะแล้วนายทุนขูดรีดก็เกิดขึ้นในโลกไม่ได้ คนมั่งมีกลายเป็นเศรษฐีใจบุญไปหมด เมื่อไม่มีนายทุนขูดรีดแล้วคอมมิวนิสต์ก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นมาได้ หรือเกิดขึ้นแล้วก็ตายไปเองเมื่อเป็นดังนี้ปัญหาก็ไม่มี ปัญหามีเพราะว่าไม่มีใครช่วยใครให้รู้จักพระเจ้า มีแต่ช่วยกันและกันให้เกิดกิเลสเราจึงมีกิเลสเต็มโลก เราไม่มีธรรมะมาเป็นดวงวิญญาณแห่งประชาธิปไตย ธรรมกถา ที่แสดงมาโดยลำดับ ตั้ง20 ครั้งแล้วนี่ เพื่อประโยชน์อย่างเดียวคือเพื่อธรรมะกลับมาก่อนแต่ที่โลกาจะวินาศ มันสมควร ที่จะพิจารณากันถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมะ ในฐานะเป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกผู้คุ้มครองโลกมีอำนาจเหนือโลก เราต้องเอาพระเจ้ากลับมาคือเอาธรรมะกลับมา ธรรมะในสี่ความหมายคือธรรมชาติคือกฎของธรรมชาติคือหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติคือ ผลที่เกิดจากหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติมาเป็นใหญ่ มาจัดประชาธิปไตย แล้วเรา จะได้รับผลอย่างไร อย่างน้อยก็ทำให้ต้องแปลคำว่าประชาธิปไตยกันเสียใหม่ หยุดแปลว่า ประชาชนเป็นใหญ่อย่างหลับหูหลับตา แต่มาแปลกันเสียใหม่ว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่กว่าสิ่งใด ใครจัดก็ได้ถ้าจัดให้ประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่แล้วนั่นแหละคือตัวประชาธิปไตยอันแท้จริง เมื่อมาขอยุติ การแสดงปาฐกถาธรรม ในวันนี้ ด้วยการแสดงความหวังว่า เราควรจะมีตำรวจศีลธรรม แบบของพระเจ้าอโศกมหาราช เราจะมีได้หรือไม่ ขอให้ช่วย กันคิดดู ถ้ามีไม่ได้ก็เพราะว่าเราสนใจธรรมะกันน้อยเกินไป ถ้าเราสนใจธรรมะกันให้มากเหมือนกับที่เราสนใจประโยชน์แล้วมันก็ไม่ยากเลย ในการที่ระบบธรรมะจะกลับมา ถึงขนาดที่ว่าเราจะมีตำรวจศีลธรรม แบบของพระเจ้าอโศก ที่สามารถเข้าไปตรวจได้ถึงในครัวในห้องน้ำว่ามันสะอาดหรือไม่ ใครปฏิบัติผิดหลักอนามัยสำหรับมนุษย์ก็จะได้ แก้ไขว่ากล่าวตักเตือน มี ตำรวจศีลธรรม ช่วยให้ธรรมะกลับมาโดยเร็ว ธรรมะกลับมา เราก็มีธรรมะนั่นแหละ เป็นดวงวิญญาณ ของประชาธิปไตย ทั้งของประเทศไทยและของโลกทั้งสิ้น เป็นที่แน่นอน เดี๋ยวนี้โลกกำลัง ไม่มีธรรมะ ยังไม่พอยังแถมจะเกลียดธรรมะเอาเสียด้วย เกลียดพระเจ้าจน สมมติให้พระเจ้าตายแล้วก็เท่ากับว่าธรรมะตายแล้ว ไม่จะมีอะไรเป็นเครื่องคุ้มครองสัตว์ มันยุติธรรมหรือไม่ ที่ว่า ไม่ ยอมให้ผู้ที่สร้างโลกขึ้นมานี่ปกครองโลก เป็นการดึงอำนาจจากพระเจ้า มาให้เป็นอำนาจ ของคนที่มีกิเลส แล้วพระเจ้าท่านก็จะตบหน้าเอา โดยการ รางวัลวิกฤตการณ์อันถาวร ให้แก่โลกให้โลกนี่มันเต็มไปด้วยวิกฤตการณ์อันถาวร เราจะไปโทษใครนอกจากความโง่ของมนุษย์เราเอง ที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่รู้จักพระธรรม ซึ่งเป็นดวงวิญญาณของประชาธิปไตย ขอให้เรามีประชาธิปไตยชนิดที่ประโยชน์ ของประชาชนเป็นใหญ่ตลอด ลงไปจนถึงสัตว์เดรัจฉานซึ่งมันก็มี ชีวิตและความรู้สึกคิดนึก และขอให้ตลอดลงไปถึงต้นไม้ต้นไม้ ป่าไม้ในประเทศชาติถูกทำลาย เพราะไม่มีใครคิดว่ามันเป็นสมบัติของพระเจ้า เป็นของโปรดปรานของพระพุทธเจ้า ความไม่มีธรรมะย่อมทำลายทุกอย่าง ความเป็นประชาธิปไตย ก็กลายเป็นเรื่องลิงหลอกเจ้า เพราะว่าไม่มีธรรมะนี่เอง ขอวิงวอนให้สนใจประชาธิปไตยในความหมายที่ว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นใหญ่ เราไม่อาจให้ทุกคนเป็นใหญ่หาคนดีคนเดียวก็ยังหายากแล้วจะหาคนดีเป็นฝูงฝูง นั่นคงเป็นไปไม่ได้ <coughs> ขอให้ท่านทั้งหลายหันหน้าไปหาพระธรรม หรือพระเจ้าดึงออกมาเป็นดวงวิญญาณของประชาธิปไตยเถิด ทุกคนก็จะรอดและเป็นสุขอยู่ทุกทิพาราตรีกาล อาตมาขอยุติการบรรยายปาฐกถาธรรมในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้